หลายท่านมีคำถามเข้ามานะครับว่า Quant investment คืออะไร แล้วการเรียน Quant เนี่ยเข้าใจ Quant จะทำให้รวยจริงหรือ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันกับคอร์ส Quant investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาเริ่มที่คำถามแรกของเรากันก่อนว่า Quant investment คืออะไร จริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Quant investment เนี่ยมันไม่ใช่ความรู้พิเศษหรืออะไรที่ ครอบจักรวาลหรือทำให้รวยจริงๆเลย มันเป็นแค่ศาสตร์แขนงหนึ่งในการวิเคราะห์การลงทุน แน่นอนเรามีการวิเคราะห์การลงทุนแบบ fundamental technical หรือว่าเราอาจดูปัจจัยต่างๆเข้ามา Quant investment คือวิธีการวิธีการหนึ่งที่จะหาคำตอบกัน อ่ะ มาเริ่มต้นก่อน Quant investment เนี่ยมาจากคำสองคำ คำแรกก็คือ quantitative หรือหรือข้อมูลเชิงปริมาณ กับคำที่สองก็คือ investment หรือ investing ก็คือการลงทุน Quant investment ก็เอาสองคำนี้มารวมกัน เพราะฉะนั้นจริงๆความหมายแรกเริ่มเลยก็คือการลงทุนเชิงปริมาณอ่ะในเศรษฐศาสตร์ก็จะมีเศรษฐมิติใช่ไหมครับ การเศรษฐศาสตร์เชิงปริมาณนี้ก็ก็เหมือนกันก็คือการลงทุนเชิงปริมาณ พูดง่ายๆคือถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย มันก็จะมีนักลงทุนสายหนึ่งที่พยายามหาข้อมูลเชิงปริมาณแล้วมาวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามการลงทุน เช่น วันนี้หุ้นขึ้นอดีตหุ้นเป็นยังไงแนวโน้มจะเป็นยังไง เราก็สามารถตอบคำถามด้วยวิชาสถิติเนี่ยเข้ามาช่วยคำตอบได้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนิดนึง ถ้าพูดถึงโลกแห่งการลงทุนเลยนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่เลยก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยคำถามของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือ บริษัทไหนเป็นบริษัทที่จะให้ผลตอบแทนที่ดี เป็นบริษัทที่ดีในราคาที่เหมาะสมถูกไหมครับ คำถามคำถามนี้คือคำถามของนักลงทุนสาย วี ไอ ที่พยายามหาคำตอบคำตอบนี้ เพราะฉะนั้นบัฟเฟตต์สิ่งที่บัฟเฟตต์จะหาคือพยายามหาบริษัทที่ดีแล้วก็ราคาที่เหมาะสม เรากลับมามองอีกโลกหนึ่ง Renaissance Technology ของจิมโรเจอร์ ถ้าใครรู้จักสาย Quant เนี่ยน่าจะรู้จักกันอย่างดีเลย เพราะเป็นนักลงทุนที่ดังมาก Renaissance Technology เป็นบริษัทที่ quant fund ที่ดังมาก เป็น Asset Management ทำเกี่ยวกับ quant แรกๆเลย คำถามเขาคือว่าปัจจัยอะไรเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนผลตอบแทนในการลงทุน สองตัวเนี่ยจะต่างกันแล้ว ผมชอบยกตัวอย่างแบบนี้ เหมือนบัฟเฟตต์เนี่ยบอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากทานอาหารแล้วสุขภาพดีเนี่ยก็ต้องไปหาอาหารเพื่อสุขภาพ อ่ะเพราะคุณทานอาหารเพื่อสุขภาพคุณก็จะสุขภาพดีใช่ไหมครับ จิมโรเจอร์เนี่ยเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นว่า เฮ้ยถ้าเราอยากสุขภาพดีเราต้องมีสารอาหารอะไรเท่าไหร่ การวิเคราะห์ Quant investment ก็เหมือนกันครับ เราพยายามหาคำตอบว่า เออ เนี่ย สภาพตลาดเป็นยังไง ปัจจัยอะไรเป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัว drive ตลาด drive market ปัจจัยไหนที่ทำให้ได้รับผลตอบแทนมากกว่าปกติ คำถามเริ่มต้นกับคำตอบที่ต้องการเนี่ย มันจะแตกต่างกันนิดหนึ่ง คำถามต่อไปก็คือ เฮ้ย แล้ว Quant ทำงานอะไร มันจะมีบทความบทความหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าลองไปหาดูเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะเจอจาก Financial Times ก็คือ Quant the Rocket Scientist of Wall Street งานของ Quant Investment เนี่ยผมมองว่ามันคล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์เลย สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ต้องทำคืออะไร ถ้าเราดูขั้นตอนการเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เวลาเขามีทฤษฎีอะไรเนี่ย เขาต้องตั้งสมมติฐานก่อน อย่างแรกเลยเขาต้องตั้งสมมติฐาน พิสูจน์สมมติฐาน ถูกไหมครับ ตั้งสมมติฐานคิดขึ้นมาว่าตลาดจะเป็นยังไง แนวโน้มจะเป็นยังไง พิสูจน์สมมติฐานว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันถูกหรือผิด แล้วก็มาเป็นข้อสรุป งานของ Quant investment นะครับ คล้ายๆกันเลย เราก็ตั้งสมมติฐานก่อน เช่น เฮ้ย ปัจจัยอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนตลาด อ่ะ แล้วเราก็หาปัจจัยต่างๆเข้ามา เช่น เราคิดว่าดอกเบี้ย เป็นตัวขับเคลื่อนตลาด แนวโน้มตลาดต่อไปจะเป็น inflation นะ แล้วเราก็พิสูจน์สมมติฐานว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันถูกหรือผิด ทีนี้พัฒนาการของ Quant investment นะครับ จากแต่ก่อนที่ใช้ stat บางอย่างเข้ามาแค่ไม่ไม่ได้เยอะมาก จากการที่พัฒนาของเทคนิคของ Machine Learning เทคนิคต่างๆขึ้นมาเนี่ยนอกจากข้อมูลเชิงปริมาณแล้ว เรายังสามารถใช้ข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลเชิงปริมาณได้ เช่น Social Sentiment อ่าอย่างบริษัท Bloomberg ครับ ก็จะมี Bloomberg Sentiment ที่ไปอ่านข่าว แล้วก็เป็นบอก Sentiment เข้ามา Refinitiv Refinitiv Reuters เดิมเนี่ยที่เปลี่ยนชื่อว่าเป็น Refinitiv เนี่ยก็มี Product ที่คล้ายๆกับ Bloomberg เลย คือวิเคราะห์ตรงนี้ออกมาได้ กับตัวที่สองก็คือ Alternative Data หมายถึงข้อมูลทางเลือกต่างๆ เช่นช่วงโควิดเนี่ยข้อมูลตัวหนึ่งที่นักวิเคราะห์ต่างๆ ดูค่อนข้างเยอะคือ Google Mobility ก็จะดูว่าสภาพของเศรษฐกิจเนี่ยกลับมากิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาแล้วหรือยัง ตรงไอ้ข้อมูล alternative พวกนี้ครับมันเกิดให้เกิดอีกศาสตร์หนึ่งเขาเรียกว่า now now prediction หรือว่า now casting ถ้าใครไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีวิธีการวิเคราะห์แบบ now casting มาก เราอยากรู้ว่าอัตราการว่างงานเนี่ยเป็นยังไงอ่ะปกติเราทำยังไงครับ ไปดูข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไปดูข้อมูลจากประกันสังคมใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็พยายามหาข้อมูลมา ถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยมันจะมีความ lag อยู่ประมาณสามเดือน เดือนเดือนถึงสองเดือนเพราะข้อมูลอัตราการว่างงานเนี่ย สมมุติคนว่างงานเลยใช่ไหมครับ กว่าจะไปกว่าจะไปลงทะเบียนว่างงานเนี่ย ก็กินเวลาประมาณครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งเพราะมีกำหนดประมาณ สองถึง เดือนได้ ครึ่งเดือนเดือนนึงเสร็จปุ๊บ คนพวกเนี้ยกว่าจะมีตัวเลขเข้ามาปุ๊บ กว่าตัวเลขจะรายงานเนี่ย ก็ lag อยู่ประมาณสองเดือน ถ้าเราสามารถหาคำตอบจากข้อมูล alternative data ได้ไหม เช่นจำนวนคนเข้าเว็บหางาน โอเค มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง ถ้าอัตราอัตราของการเข้าเว็บหางานเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จำนวนการจ้างงานบน LinkedIn อย่างเงี้ยมากขึ้น มันก็สามารถ prediction จริงๆก็ไม่ใช่ prediction ก็สามารถคาดการณ์ว่า จำนวนคนว่างงานปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นที่มาของแนว nowcasting หรือผมเคยเห็นเคสหนึ่งเขาวิเคราะห์งบการเงินของห้างสรรพสินค้าโดยการที่ ไปดูว่าไปเอา Google ไปนับเอา เอ ไอ ไปนับรถจำนวนรถที่มาใช้จ่าย ถ้าจำนวนรถเยอะเนี่ย โอกาสที่รายได้จะโตค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การใช้ Quant investment ในโลกของการลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลาย หรือมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราคิดว่า Quant investment เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับ Data Scientist Data Scientist คือใครก็คือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับ สิ่งที่ Data Scientist เนี่ยต้องมี skill เนี่ยคือต้องมี สาม ส่วนก็คือ Computer Science Math Statistics แล้วก็ Business Domain ถ้าเขาเชี่ยวชาญใน สาม เรื่องเนี่ยเขาจะเป็น Data Scientist ในการวิเคราะห์ข้อมูลหาความจริงจากข้อมูลได้ ทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนตรง Business Domain Expert เนี่ยเปลี่ยนเป็น Financial Investment Knowledge มันคือกลุ่มกลุ่มคนเดียวมันก็เหมือนกับ Quant Investment เลยถูกไหมครับ จะเป็น Quant Investment เนี่ยเราต้องรู้ Math เราต้องรู้ Computer Science เพราะการเขียนโปรแกรมได้การวิเคราะห์ได้ Math เนี่ยมันช่วยทำให้วิเคราะห์โมเดลได้ตอบคำถามได้ทดสอบทางสถิติ ได้ว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยสมมติฐานที่เรา ที่เราเชื่อเนี่ยมันเป็นจริงไม่จริงยังไง แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ investment knowledge มันก็ช่วยทำให้งานเราเร็วขึ้น เพราะถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้ใช่ไหมครับ การตอบคำถามตรงนี้มันก็ค่อนข้างยากหรือการตั้งสมมติฐานเนี่ยมันก็โอกาสตั้งสมมติฐานที่ ไม่ถูกต้อง แล้วก็การหาคำตอบได้มาซึ่งคำตอบเนี่ยก็จะใช้เวลา ตรงนี้ก็เป็น สาม ส่วนหลักๆ ทีนี้คำถามต่อไปก็คือ เฮ้ยเราอยากเรียน Quant เนี่ยอยากรู้จัก Quant investment อยากลองเป็นอาชีพ Quant เนี่ย ต้องรู้อะไรบ้าง ต้องเรียนอะไรบ้าง สามโดเมนที่บอกไปครับ คือ financial knowledge financial investment knowledge math math static topic แล้วก็ computer science อ่ะเรามาที่ financial knowledge กันก่อน คือส่วนตัวนะครับก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมาก ในในเรื่องนี้ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าถ้าเป็นเด็กจบใหม่หรือว่าเพิ่งอายุไม่เยอะมากเนี่ย ถ้าเราอยากมีสิ่งที่การันตีว่าเรามีความรู้ด้านการลงทุนเลยก็จะเป็นพวก ซี เอฟ เอ ถ้าคุณได้ ซี เอฟ เอ มาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโลกว่าเฮ้ยคุณเชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วก็อาจจะศึกษาตาม เลือกตาม financial topic ต่างๆ เรียน ซี เอฟ เอ เนี่ย ก็จะเข้าใจเรื่องของการลงทุนหรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ เพื่อเพิ่มเพิ่มความรู้ด้านการลงทุนให้เข้าใจว่าหลักการลงทุนเนี่ยมันคิดยังไง ซึ่งมันมีหลายแนวทางแล้วก็หลายวิธีนะครับ Technical Fundamental หรืออะไรก็ตาม แต่มันก็ช่วยช่วยการันตีให้ได้ว่าคุณมีความรู้ด้านนี้ สองก็คือ Math Topic ส่วนตัวเชื่อว่า Math เนี่ย Math หรือ Static เนี่ยรู้แค่พอใช้เป็นแล้วเข้าใจว่า สถานการณ์ไหนควรใช้ยังไง แต่ถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็อาจจะต้องอ่าน paper เยอะต้องเข้าใจอัลกอริทึมใหม่ๆ มันก็จะมี Math มีอัลกอริทึมใหม่ๆในการช่วยช่วยในด้านการวิเคราะห์ข้อมูลช่วยในการทำงานค่อนข้างมากแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าใช้เป็นแต่ละอันมีจุดด้อยจุดเด่นยังไง มีจุดเด่นยังไงมีจุดด้อยยังไงแล้ววิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยใช้โมเดลแบบไหนถึงจะเหมาะกับ ใช้โมเดลแบบไหนถึงจะเหมาะกับสถานการณ์ไหนอันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆเลย ส่วนสุดท้ายคือ computer science ก็จะแน่นอนอยู่แล้ว Python เอส คิว แอล บางที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่บลจ ในไทย Asset Management ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังหลายที่เลยจะใช้ R เพราะว่าจุดเริ่มต้นของ Quant Investment เนี่ยจะใช้ R มาก่อนเนื่องจากแต่ก่อนใช่ไหมครับการวิเคราะห์เชิง Stat เนี่ยมันใช้ R เป็นหลักในการวิเคราะห์แต่ทีนี้ปัญหาของ R ก็คือมันสเกลไม่ค่อยได้มัน take time ในการทำงานด้านอื่นบ้าง ก็จะมีหลายหลายบลจเริ่มเปลี่ยนมาใช้ Python เลย ก็ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าคือทำให้ได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลา เวลาที่ไหนเนี่ยใช้ Python ก็จะใช้ทั้ง Python ที่ไหนใช้ R ก็จะใช้ทั้ง R ปัญหาก็คือว่าถ้าคุณใช้ Python อยู่คุณย้ายที่ไปทำงานที่ใช้ R เนี่ยไม่ได้ คุณก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รู้ว่าใช้อยากให้ใช้เป็นทั้ง R แล้วก็ Python แต่ถ้าให้เลือกอันเดียวนะครับผมเลือก Python เพราะว่าคุณจะทำงานกับ กับ อย่างอื่นได้ด้วยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำโมเดลอย่างเดียวมันสามารถ ใช้ clean ข้อมูลใช้ดึง Data อย่างเช่นวันนี้ผมอยากทำ nowcasting prediction ว่าเฮ้ยอัตราการว่างงานเท่าไหร่ไป scrape ข้อมูลจาก จาก Google อะไรเงี้ยการใช้ Python ก็ก็ใช้งานง่ายกว่าใช้ R แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่างที่บอกครับก็รู้ทั้งสองอันส่วน เอส คิว แอล อะไรพวกนี้จำเป็นอยู่แล้ว Database Technology การเข้าใจ Relationship Database ก่อนที่จะไป Big Data Cloud Cloud Engineer Data Engineer เนี่ยให้เข้าใจ Relationship Database ก่อนการเชื่อมโยงกันของข้อมูลการใช้งานข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ Quant Investment ควร รู้ ควรเข้าใจก่อน อ่ะ แล้วผมลองยกตัวอย่างนะครับการใช้งาน Quant Investment เนี่ย ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเขาใช้ทำอะไรกันบ้าง ถ้าไปที่เจอเลยนะครับก็เช่น การวิเคราะห์ ราคาหุ้นจาก Twitter แนวโน้ม Twitter ความสนใจเพื่อ alert ให้กับ Fund Manager ว่าช่วงนี้นะหุ้นตัวเนี้ย มีความน่าสนใจที่สูงหรือต่ำมีข่าวดีข่าวร้ายเมื่อเกณฑ์ของ sentiment เนี่ยเกินระดับหนึ่งเนี่ยให้ alert Fund Manager ก็ช่วยแจ้งเตือนได้นะครับ ส่วนที่สองคือที่อันนี้บ่อยเลยครับพวก inflation พวกราคาบ้าน พวก unemployment rate เนี่ยจาก Google บ้าง เคสของราคาบ้านเนี่ยผมเห็นเยอะเหมือนกันนะว่าสมมุติเนี่ยบ้านควรราคาเท่าไหร่ ราคาขายยังไง ซื้อบ้านยังไงเนี่ย ก็ใช้ nowcasting ได้ คือก็ดึงราคาจากเว็บเข้ามา เว็บกลางเข้ามา เนื่องจากอสังหาไม่เหมือนกันเหมือนกันแหละ มันจะมีตัวแปรบางตัว เช่น ระยะห่างจาก บี ที เอส ระยะห่างจาก ระยะห่างจากใต้ดินใกล้ทางด่วนบ้านขนาด developer ชื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็สร้างเป็นตัวแปรเพื่อทำโมเดลทำนายราคาบ้านได้ หรือการหา การหา unemployee benefit ว่าต้องเตรียมจ่ายเท่าไหร่ ผมก็เห็นมีประกันสังคมบ้านเราก็ก็ใช้นะครับ เพื่อคาดการณ์ว่า ต้องเตรียมเงินเนี่ยจ่ายคนว่างงานเนี่ยเท่าไหร่ก็ดูจากข้อมูลในเว็บ อ่ะ อันนี้เป็นเว็บต่างประเทศนะครับ ก็มีคนทำนาย เอส แอนด์ พี เทียบกับจำนวนคนเข้าชมเว็บไซต์ New York Times เว็บไซต์ New York Times ก็คือเว็บไซต์ที่คนอ่านข่าวใช่ไหมครับ สมมติฐานเขาก็คือเราเห็นว่ามันมี ทิศทางที่ตรงกันมากเลย คือช่วงไหนที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยขึ้น New York Times ก็จะมีจำนวนคนเข้ามากขึ้น อ่ะ เคสที่สองคือทำนายรายได้อย่างที่เล่าไปครับว่าดูจาก Google Map แล้วก็ อันที่คนไทยทำเนี่ยก็จะมีประกันสังคมกับแบงก์ชาติ ถ้าใครไปดูแบงก์ชาติเนี่ยเราจะมี Rapid Economic Indicator อ่ะเขาก็ทำไว้ก็เหมือนคล้ายๆ nowcasting ที่ผมบอกครับ คือพยายามทำนาย พยายามทำนาย Economic โดยใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูล Alternative Data หรือข้อมูลปัจจุบันที่บอกไปครับในการช่วยทำนาย ว่าเฮ้ยแนวโน้มเศรษฐกิจจะเป็นยังไง กับอีกอันนึงประกันสังคมก็คืออัตราการว่างงานที่บอก หรือใคร advanced กว่านั้นก็คือจะเป็นพวกทำพวก Robo Advisor การสร้าง Portfolio Optimization จาก จากข้อมูล การใช้ Signal Trading ดูว่าจังหวะเป็นยังไง แม้กระทั่ง Cryptocurrency เนี่ยก็มีการใช้ Quant Investment ทำ อย่างเช่น G Research เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Quant Investment เนี่ยค่อนข้างบริษัทใหญ่เลย เขาก็จะทำเกี่ยวกับ Research ว่าคริปโตจะไปทางไหนแนวโน้ม Prediction ราคาจากข้อมูลต่างๆ เรารู้อยู่แล้วว่าคริปโตเนี่ยมันราคามัน ผันผวนใช่ไหมครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะแยะเลย เช่น Twitter ของ Elon Musk ถ้าเราใช้คนในการตัดสินใจการลงทุนเนี่ย อย่างแรกเลย ตลาดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณเฝ้าไหวเหรอมันก็ไม่ไหวถูกไหมครับ การใช้ระบบเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็ดีขึ้น สองก็คือเราหาปัจจัยต่างๆเนี่ยยากกว่าคอมพิวเตอร์ สมมุติมีทวิตทวิตหนึ่งเราก็ต้องใช้คนว่าดูมันดีไม่ดี แต่ถ้ามันมีเป็นพันทวิตเป็นหมื่นทวิตล่ะ แต่คอมพิวเตอร์สามารถดู sentiment ได้สร้างโมเดลเพื่อดูแนวโน้มของราคาได้ ก็เป็นเทคนิคมาก เทคนิคที่เข้ามาช่วยในการลงทุนได้ จริงๆไม่ใช่แค่ Quant investment นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่คริปโตนะครับ ก็โลกแห่งการลงทุนเนี่ยก็มีเยอะ ถ้าเราเป็น Quant investment ใน asset management เนี่ย เราจะไม่ใช่ trading ละ ไม่ใช่ซื้อขายเพื่อกำไรอย่างเดียว โอเค การ back test อะไรพวกเนี้ยคุณต้องรู้ แต่สิ่งที่เราทำคือการหาคำตอบของคำถาม คำถามคืออะไร คำตอบเนี่ย เราจะตอบมันว่าอะไร เช่นถามว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง แนวโน้มราคาเป็นยังไง เราต้องตอบว่า เฮ้ย มันขึ้นหรือลง ไม่พอครับ เราต้องตอบอีก เพราะอะไร ปัจจัยไหนเป็นตัวขับเคลื่อน มันจะต่างจาก trading ธรรมดาแล้ว ถ้าเรา trading เราก็หาปัจจัยขึ้นมาปุ๊บ เช่นอ่ะ ตลาดเซ็ตห้าสิบจะเป็นยังไง ขึ้นหรือลงในหนึ่งในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เพราะอะไร ปัจจัยไหนเป็นตัว เป็นตัวผลักดันหลักของภาวะตลาด หรือแนวโน้ม แนวโน้ม financial ratio ตัวไหนที่ทำให้บริษัทเนี่ยมีแนวโน้มที่ราคาปรับตัวสูงขึ้น ตรงนี้มันเป็นการหาคำตอบมากกว่า เราอย่ามองว่า Quant investment เป็นเครื่องมือวิเศษ เป็นสิ่งวิเศษที่เราจะทำให้เรารวยได้ Quant investment เป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ให้เราหาคำตอบในการลงทุนได้ สิ่งที่สำคัญกว่าครับ Quant investment เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย คือเราต้องกลับมาตั้งคำถาม ว่าคำถามเนี่ยคืออะไร แล้วเราจะตอบคำถามเนี่ยได้ด้วยข้อมูลอะไร ด้วยวิธีการอะไร ด้วยโมเดลอะไร เหมือน input process output output คือคำถามที่เราอยากได้ input คือข้อมูลที่เราต้องหา process เนี่ยก็คือโมเดลที่เราเลือกใช้ ซึ่งแน่นอนครับ ปัจจุบันเนี่ยโมเดลมีเยอะแยะมากมายเลย งั้นเดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะมาดูกันว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้เราอยากศึกษา Quant investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลย ตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราต้องรู้ทฤษฎี finance อะไรบ้าง ทฤษฎีการเงินอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งพื้นฐานสุดเลยของการลงทุนแบบ Quant investment เนี่ยมันคืออะไร เราจะมาหาคำตอบกันในตอนต่อไปของเราครับ